สองมือเธอ
สองมือฉัน มาร่วมกันลดขยะกันเถอะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่าน สู่โรงเรียนพญาเม็งราย โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เย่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 
โรงเรียนพญาเม็งราย มีนโยบายในการ บริหารจัดการขยะภายในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความสะอาดเรียบร้อย โดยกำหนดไว้ใน วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียนว่า โรงเรียนจะต้องสะอาดเรียบร้อยปราศจากขยะ การมีส่วนร่วม ฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อกำหนดมาตรการกำหนด วิธีการปฏิบัติกระบวนการขั้นตอน ร่วมกัน เพราะว่าขยะเกิดจากการที่ทุกคนใช้ทรัพยากร โดยการบริหารจัดการมีการคัดแยกขยะตั้งแต่เริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นเรียน ระดับบุคคล และระดับโรงเรียน
โรงเรียนได้จัดการอบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินกิจกรรม การจัดการขยะของโรงเรียน และปลูกฝังค่านิยม แก่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนให้รับรู้ เข้าใจ เข้าถึง นำมาซึ่งนิสัยการรักษาความสะอาดที่ยั่งยืน จัดประชุม ชี้แจงทำความเข้าใจ ขอความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ครู บุคลากร แม่ค้า พ่อค้า ที่ขายของในโรงอาหารของโรงเรียน ผู้ปกครอง นักเรียน ประชาสัมพันธ์ การดำเนินกิจกรรม โครงการ ผ่านสื่อทางออนไลน์ ได้แก่ เว็บไซต์ของโรงเรียน หน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน กลุ่ม เฟซบุ๊ก และสถานีวิทยุกระจายเสียงของโรงเรียน ที่สามารถสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกกลุ่มได้อย่างสะดวกรวดเร็วและทั่วถึง ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนพญาเม็งรายที่ว่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนพญาเม็งรายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ตามมาตรฐานสากล สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้ส่งเสริม พัฒนาครู และบุคลากร เข้าร่วมอบรม พัฒนาด้านการจัดการขยะ และสิ่งแวดล้อม มาปรับใช้พัฒนากับตัวนักเรียน
โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนในการลดปัญหาขยะภายในโรงเรียน และที่สำคัญที่สุดก็คือปลูกฝังจิตสำนึกให้มีการรักโรงเรียน และรักสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวเราครับ
โดยผ่านกิจกรรม ห้า ฐานการเรียนรู้ในโรงเรียน ดังนี้
ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง โรงเรียนสวยด้วยมือเรา การคัดแยกขยะที่ต้นทาง
ประกอบไปด้วย
กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมปิ่นโตรักโลก โดยส่งเสริมให้นักเรียนนำปิ่นโตมาใช้แทนถุงพลาสติก ที่นักเรียนใช้ห่ออาหารจากบ้านมาโรงเรียนค่ะ
กิจกรรมที่สอง กิจกรรมถุงผ้าประจำกาย ส่งเสริมให้นักเรียนเก็บขยะส่วนตัวในระหว่างวันไว้ในถุงผ้า พอลงมาจากอาคารเรียน ค่อยนำขยะในถุงผ้าทิ้งลงในถังขยะตามประเภทของขยะสี่ประเภทค่ะ
กิจกรรมที่สาม กิจกรรมขวดน้ำประจำกาย ส่งเสริมให้นักเรียนมีขวดน้ำหรือแก้วน้ำเป็นของตัวเอง ใช้กดน้ำจากตู้น้ำดื่ม หรือซื้อน้ำหวานจากโรงอาหาร ถือว่าเป็นการลดแก้วพลาสติกได้ดีเลยค่ะ ทั้งสะอาด ปลอดภัย อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมจุดขยะรักโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนรู้จักการคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังขยะสี่สี และปลูกฝังให้นักเรียนได้ซึมซับรู้จักประเภทของขยะเสียก่อน เพื่อสามารถคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังขยะ กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมห้องเรียนดีเขตพื้นที่เด่นตามหลักการห้าสอ โดยส่งเสริมให้ครูและนักเรียนทุกห้องได้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนของเรา เพื่อความสะอาดของห้องเรียน และบริเวณเขตพื้นที่ต่างๆภายในโรงเรียน โดยมีการประกาศผลคะแนนทุกวัน และมอบของรางวัลทุกๆเดือน
และกิจกรรมที่หก กิจกรรมนวัตกรรมห้องเรียนสีเขียว
โดยส่งเสริมให้ครูและนักเรียนทุกห้องสร้างผลงานนวัตกรรมการจัดการขยะ หรือการนำขยะมาสร้างประโยชน์ เช่น สื่อการเรียนการสอน หรือการสร้างมูลค่าให้กับขยะ แล้วทุกๆห้องจะนำผลงานของตัวเองมานำเสนอในวันเปิดบ้านวิชาการของทุกๆปี
ฐานที่สาม นำวิชาการมาบูรณาการสิ่งแวดล้อม โรงเรียนของเรามีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญ และประโยชน์ของพันธุกรรมพืช รู้จักหวงแหน และนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ โรงเรียนจึงมีแนวคิดที่อยากจะให้นักเรียนเรียนรู้ และรักสิ่งแวดล้อม เพราะถ้านักเรียนเข้าใจ และตระหนักรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากรทางธรรมชาติ จิตสำนึกในด้านอื่นๆของนักเรียนก็จะเกิดขึ้นด้วย ถ้านักเรียนรักสิ่งแวดล้อม หวงแหนสิ่งแวดล้อม
ฐานการเรียนรู้ที่สี่ เศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวีตามรอยเท้าพ่อ ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ความรู้ในด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข มาบูรณาการในการจัดการขยะภายในโรงเรียนของเรา เช่น การทำกระดาษสารีไซเคิล การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อย่อยขยะเปียกจำพวกเศษอาหาร เลี้ยงหมู เพาะเห็ดนางฟ้า ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ปลูกผักปลอดสารพิษ และทำดินปลูกสูตร พี เอ็ม อาร์ พารวย
ฐานการเรียนรู้ที่ห้า เสวียนไม้ไผ่จากภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้จากการรวมกลุ่มของผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนพญาเม็งราย โดยได้รับแนวคิดจากกลุ่มเยาวชนจิตอาสาบ้านสันหลวงโรงเรียนพญาเม็งราย ในการจัดทำเสวียนไม้ไผ่เป็นจำนวนมากในชุมชนและวัด เพื่อกักเก็บใบไม้เอาไว้ทำปุ๋ย ลดการเผา ซึ่งเป็นสาเหตุของหมอกควันและภาวะโลกร้อน จากการดำเนินงานครั้งนี้ทำให้กลุ่มเยาวชนจิตอาสาบ้านสันหลวงโรงเรียนพญาเม็งราย ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนพญาเม็งราย รวมกลุ่มกับชุมชนบ้านสันหลวง พวกเราจึงอยากรักษาภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการทำเสวียนไม้ไผ่ การกำจัดขยะมูลฝอยจำพวกใบไม้ ซึ่งเราได้ทำเป็นปุ๋ย และทำผลิตภัณฑ์ดินปลูกที่มาจากนักเรียนโรงเรียนพญาเม็งราย
เส้นทางการจัดการขยะทั้งสี่ประเภทของโรงเรียนพญาเม็งราย เริ่มจากครู บุคลากร นักเรียน มีถุงผ้าประจำกาย เก็บขยะของตนเองก่อนนำมาทิ้งถังขยะที่จุดขยะรักโรงเรียน จากนั้นคณะกรรมการนักเรียนจะชั่งน้ำหนักขยะแต่ละประเภท แล้วบันทึกข้อมูลเพื่อเก็บสถิติปริมาณขยะในแต่ละเดือน แล้วขยะแต่ละประเภทจะถูกขนย้ายไปจุดอื่นๆต่อไป ขยะอินทรีย์ Reduce ลดการใช้ กิจกรรมห่อมาแต่พอดีเท่าที่กินในแต่ละมื้อ Reuse ใช้ซ้ำ กิจกรรมเศษอาหารเป็นอาหารสัตว์ Recycle แปรรูป กิจกรรมปุ๋ยหมักชีวภาพ ขยะทั่วไป Reduce ลดการใช้ กิจกรรมลดการใช้ถุงพลาสติก เช่น ขวดน้ำประจำกาย ปิ่นโตรักโลก Reuse ใช้ซ้ำ กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ Recycle กิจกรรมกระดาษรีไซเคิลจากกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ขยะรีไซเคิล Reduce ลดการใช้ กิจกรรมลดการใช้ถุงพลาสติก เช่น ขวดน้ำประจำกาย ปิ่นโตรักโลก Reuse ใช้ซ้ำ กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุรีไซเคิล Recycle แปรรูป กิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิล จำหน่ายให้ร้านรับซื้อของเก่า
โรงเรียนพญาเม็งราย ได้ดำเนินงานกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม และการจัดการขยะภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยมีรูปแบบในการดำเนินงานที่เป็นเอกลักษณ์ ทำเป็นวัฒนธรรมของสถานศึกษา
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี จะเปลี่ยนผู้บริหารไปสักกี่ท่าน หรือจะโยกย้ายคณะคุณครูไปสักกี่คน นักเรียนจะจบออกไปสักกี่รุ่น ก็ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมขององค์กรที่งดงาม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น จนได้รับรางวัลสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง
รางวัลลูกโลกสีเขียว ครั้งที่ สิบเก้า กลุ่มเยาวชนจิตอาสาบ้านสันหลวง จากสถาบันลูกโลกสีเขียว
รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนปลอดขยะระดับมัธยมศึกษา จังหวัดเชียงราย จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงราย
รางวัลเหรียญทอง โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ปลอดภัย ไร้มลพิษ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เชียงราย
ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนต้นแบบพลังงานชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงพลังงาน ซึ่งโรงเรียนได้ยึดหลักที่ว่า การจัดการขยะให้ประสบผลสำเร็จได้นั้น จะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด เพื่อนำมาพัฒนาสร้างนวัตกรรม และต่อยอดแนวความคิดใหม่ ให้มีคุณภาพและการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
โรงเรียนพญาเม็งรายได้ดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างครบวงจร โดยจัดทำโครงการ น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่า บูรณาการความพอเพียงกับเรื่องขยะ ซึ่งเป็นการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง การจัดแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลผลิตทางการเกษตร การจัดทำสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ การนำเศษวัสดุกลับมาใช้ใหม่อย่างรู้คุณค่า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข ความพอประมาณ กิจกรรมห่อมาแต่พอดีเท่าที่กินในแต่ละมื้อ กิจกรรมธนาคารโรงเรียน กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมธนาคารขยะ ความมีเหตุผล กิจกรรมถุงผ้าประจำกาย กิจกรรมแก้วน้ำและขวดน้ำประจำกาย กิจกรรมการใช้ปิ่นโตห่อข้าวแทนถุงพลาสติก ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ กิจกรรมการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ในโรงเรียน กิจกรรมน้ำหมักจุลินทรีย์จากเศษอาหาร เงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการศึกษาค้นคว้า ทดลอง และเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ อันเป็นการส่งเสริมต่อยอด ให้สามารถดำรงตนอยู่ได้ ตระหนักในคุณธรรม ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ใช้ในทุกกิจกรรม จนส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก ในการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ เช่น เป็นโรงเรียนเดียวในจังหวัดเชียงรายที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนต้นแบบพลังงานชุมชน ของพลังงานชุมชนจังหวัดเชียงราย ได้รับการสนับสนุนในการเข้าศึกษาเรียนรู้ ดูงานในสถานประกอบการเกี่ยวกับการใช้พลังงานทดแทน ซึ่งจะได้นำมาปรับประยุกต์ใช้ต่อยอดการเรียนรู้ และส่งเสริมนักเรียนในโอกาสต่อไป
เห็นไหมล่ะครับ ถ้าทุกคนในองค์กร
ช่วยกันคนละไม้ คนละมือ
โรงเรียนของเราก็จะน่าอยู่
และจะกลายเป็น Zero Waste School อย่างแท้จริง
Zero Waste School Bye!
แน่หรือคุณจ๋าบอกว่าจิตใจมุ่งมั่น ขยะนั้นมีทุกวัน ขอช่วยกันคัดแยกอีกที กลิ่นนั้นสู้ไหว อย่าอายที่ทำความดี ขยะคัดแยกดูสิรับรองว่ามีค่าอยู่ทุกอัน ไม่ต้องอาย
เขานะ คนทักนินทาอย่าหวั่น เขาคงจะไม่รู้กัน นั่นมันมีค่านักหนา อย่าช้ามาเริ่มหนอ อย่ารอให้มันสูญค่า ขยะนั้นมีราคาพี่น้องเรามาคัดแยกขยะกัน